ไม่มีเครื่องดนตรีเลยอยู่ในโรงเรียนสมัยนั้นนะครับ ยังไม่มีตึกตอนนั้นนะครับ วันนี้ก็มาด้วยความอาลัยและก็ความเคารพครับ
ผมนายประวัติยมพลนะครับ ลำเป็นเพราะเสียงแคนจากท่านคุณครูเสมียน เป็นคนเป่าแคนให้ แล้วก็ฝึกลำกับท่านท่านได้บอกกล่าวอะไรต่างๆถึงได้ลำร้องพอไปได้นะครับ
ครับ กระผมนายสลักกิมาลีครับพี่น้อง เป็นทั้งญาติ เป็นทั้งน้อง แล้วก็เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งหมู่ครับพี่น้องครับกัน นายเสมียนเพิ่น ขึ้นแล้วขึ้นอีกเสายังมาอะไรเพิ่น ขึ้นใดเมื่อเสาเนี่ยก็เลยเขียนก่อนลำเพิ่น มาไว้อะไรเรา แล้วก็มานี่นะครับเนาะแค่ก็มาพอกันทุกวัดครับ ถ้าผิดตกจังไดว่าบ่สมบูรณ์จังได ก็ขออนุญาตตามคำนะครับเด้อ โอ้ย ใจเอ้ยใจมันเต็ม ได้ยินข่าวพ่อเสมียน ไปบอกกลับหลับบ่ตื่นนอยา มาบัดนี้ถึงที่จ้างเป็นหมื่น ก็ยังฝืนนอบ่ได้ อะไรเจ้า แม่นผู้ไป เด็กคุณยาย โอ้ย เวลา มาบัดนี้พอประมาณตี 5วันที่ 10 กุมภาพันธ์ผู้ใหญ่บ้านประกาศข่าว ฟังเรื่องราวยามเศร้าเศร้าหนาวสะบันไปทั่วกาย ละพ่อเสมียนเพิ่นนั่นได้หนีจากโลกมนุษย์ สุดอะไรอาวรณ์บ่อวยคืนนอมาแล้ว คือบ่เห็นคือสิบ่เห็นหน้าเหลือแต่รูปข้างฟ้ากับความดีฝังใจหมู่ พ่อเสมียนแสนโคตร หมอแคนเลือดนักสู้เฮาเคยย้อนฟ้อนใส่ กัน ละหมอลำโอเสียงแคนดังจันจันดังสนั่นก้องกังวาน ละแม่นสิมีงานใด ก็ว่าไปบ่เคยทอง พอมาถึงวันนี้เจ้าก็หนีไปจากหมู่โอ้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  โอ้ อันนี้แม่ผมเอ้ย คู่ดนตรี คู่หมอแคนดังกองล่างไผก็ว่าว่ามวนหลาย ละเพิ่นเป็นทั้งญาติเป็นทั้งอายเป็นทั้งหมู่คนสนิท บอกเกียดเลยว่าสิไปแสนอะไรนอทางเจ้า เห็นเพิ่นเอาไปเข้าในเต่านอเผาทานทรงสการในมือนี้ว่ามีเพื่อนแม่นสู่คน อันกุศล ผลบุญที่เคยก่อ คงจะพอทำทางสู่สวรรค์ ทั้งลูกเมียญาติมิตรพร้อมใจกัน ส่งผลทานผลบุญ หนุนอีกที และขอจบลงเพียงนี้ขอขอบคุณผู้มาส่ง ขอให้มีความสุข ให้สมหวังเด้อพี่น้องอย่ามีเศร้า แม่นเรื่องใด แสนอะไร โอ้ย
ครับ ในลำดับต่อไป เป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลชุด